ulti ผลักออกไปแล้วก็ skill 2หลบอะไรพวกเนี้ยแต่เราก็ต้องจ่ายหมดเพื่อตัวตัวเดียวอะ วีล่าอีกตัวที่มันไม่ชอบแบบไม่ชอบเลยวีล่ามันแบบ ตัวมันปัญญาอ่อนอะ
Arena of Valor.
เห็นหน้าไอ้มึงปล่อยผีเสื้อมึงโดนละครึ่งหลอดแน่ๆอ่ะดีมันเอามึงตายเลย
That was good. Give me more.
Prepare to engage.
That was good. Give me more.
ใช่ครับผม Dark 15คือทำยังไงก็ได้อย่าให้มันถึง บ้านใหญ่เราถึงบ้านใหญ่คือแพ้เลย
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
Come get some.
เล่นยาก กาลีมันก็ใช่ไม่จะเล่นได้มันเป็นซิปอะยังไงมันก็เข้าถึงมันถึงบ้านเราได้อะมันอมคีบไว้กาลีก็ฟรีแล้วอะ
Attack the enemy tower on my way.
Silence is golden.
So why do you never shut up?
เจ๊บอกว่า ไอ้ซิปมันก็เป็นตัวปัญญาอ่อนนะควรแบนนะมันทำได้เยอะ แล้ว patch เนี้ย creep มันสำคัญนะไอ้ที่มันอม creep กลาง เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนสูตรอมแล้วนะมันไปอมแบบ creep carry แทน ให้ carry เวลช้าเดินเดินช้าเรียบร้อยนิ่งกูบอกเลยไม่ได้ไปไหน รอรับ creep หน้ามืดอะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
คิวเลนไม่สี่นะสี่ป่ะคิวเลนสี่มันช่วยตี
Aim high and plan for the worst.
เอาคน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 
Let's go.
เล่นได้นะ ตี dark ตี dark ไอ้ตีมังกรเนี่ยไอ้ตีมังกรที่ตัวอะไรวะเนี่ย
That was good.
สวย
Give me more.
จริงๆมันเล่นเอาดาวอะง่ายมากเลยแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าเล่นอะไรไงมัน
Come get some.
อยากจะเข้ามาโชว์เท่มั้ง
Abyssal Dragon has not respawned. Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
Retreat!
Yeah, it's me.
รีฟาร์ม รีฟาร์มไอ้ไปคุมดะไอ้ไปคุมมังกรใหญ่ได้เลยนะเนี่ยจบบน
I'm coming to help.
มังกรใหญ่เฮีย dark เรียกสลับกันมั่วซั่วหมดเจม
That was good.
เล่นแบบไม่เอาเลยอะ
More!
ไม่เอาดาวไม่เอาถอดสมองอะเล่นแบบถอดสมองอะ เล่นแบบไอ้เก่งอะไอ้เคน <laughs> ไอ้บอท้อทั้งวัน
Come get some.
That was good. Give me more!
เอามันเจ็บเอามันเจ็บเอามันเจ็บ
Come get some.
Advance on the enemy.
มันหลุด ulti ไวยังวะ ulti เลยเฮ้ยสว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 ย
An ally has been defeated.
ไม่ใช่น่าเล่นว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ตาย ขี้เล่นไปไหนวะมันก็อยู่แอลขวาไม่ใช่เหรอวะ
Our might golem has not respawned.
That was good.
หนีไปฟาร์มบนเฉย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
เมื่อกี้เราเสียเยอะกว่าได้ไงวะคิวเลนกับไวโออยู่กับเชน น่าจะได้เยอะกว่านี้
Come get some.
เอเลนดอร์เป็นตัวที่แบบว่า สู้ fighter ง่ายด้วยนะเพราะมันหลบง่าย
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเล่นได้นะเจมว่าเล่นได้นะ ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นใจเย็น
Guess what I got for you?
รอมาสาด ulti หักตี
An ally has been defeated.
That wasn't according to
You have defeated an enemy. You have been defeated.
Tasty.
Enemy double kill.
You listen to me!
Sage Golem.
เราอยู่ไม่ครบหรือว่าอะไรวะ ทำไมถึงสู้ไม่ได้เลยวะปลาหมึกเสีย ulti ก่อนด้วยอ๋อเลยอ้อนไปยกปลาหมึก
Sometimes silence is golden.
เราจ่าย skill ใส่
So why do you never shut up?
support กันเยอะจัดเลย กูสาผักมาให้หมดเลยเมื่อกี้ พอฟาร์มละ เสียโอฟด้วยเฮีย
This
ปลาหมึกถ้ามัน ulti แล้วแค่ถอยเลยนะหลังจากนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะไม่ต้องรีบอะ
familiar.
Me.
พอเล่นอยู่เนี่ย
Our might golem has not respawned.
Come get some.
Our sage golem has not respawned.
อีป้อมแต่นายมา
Aim high.
Your
Plan for the
สู้ได้นายลิ
team has
Missing.
So give me your worst.
destroyed a tower.
Let's go!
An enemy has been defeated.
เสียนตีปะไอ้หมึก
An enemy has been defeated.
ไปป้อมกลางเนาะคนหนึ่ง ฮะ
Attack the enemy tower on my way.
Guess what I got for you?
Dragon has been defeated.
skill ออกเอง
Power. So familiar.
Shut down.
ฟรี เลสมันจะเกิดมั้ง เลสจะเกิด มันไม่ได้ถืออะ
So far, exactly as I predicted.
เนี่ยข้อดีเอเลนดอร์ถ้าได้มังกรคือมันเวทแบบชิวจัดเลย
Enemy has been defeated.
Go again.
Your team has destroyed a tower.
That was
Is not ready.
You have defeated an enemy.
On my way. Advance on the enemy. Crushed. Rally.
ยาวๆนะผมใครที่อยากได้ อยากเล่นเนี่ยแล้วก็อยากได้ดาวเข้ามาได้นะ เอาเล่นแบบว่าตัวที่ได้ ดาวง่ายๆละ
Pursue the enemy. Quillen.
Sometimes silence is golden.
Slayer has not respawned. Beware of the brush. Attack the enemy.
An
Florentino.
โอ้โห
ally has been defeated.
บอลเลนเฮียอันติ
It's time to take
On my way.
เจมผลักไปไม่โดนเหรอวะเฮีย ตอนมาอันติเข้ามาพอดีถ้าเจมผลักแล้วแม่งดีดออกไปคือจบ
And Slayer have evolved.
พลาดเอง
Rally!
Shut down.
Retreat!
Guess what I got for you?
Keep an eye on Abyssal Dragon. Dark Slayer has been defeated.
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
น่าจะเอาดากันอยู่ กรรมกรพูดผิด
So far, exactly as I predicted.
On my way.
Keep up with me. We go again.
เฮ้ยเจมไม่อยู่นะตรงนั้นน่ะใจเย็นเนาะ4-5
Been defeated. Your team has Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Guess what I got for you?
อ่าโอเค
Double kill.
เนี่ยมันหลบง่ายอ่ะดูดิตัวมันอ่ะ
One bullet, two blasts.
มัน ว้าแล้วอ่ะดูดิ มันดอมันหลบง่ายนะ
Pursue the enemy, Florentino.
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้โหเกมอย่างเงี้ย อยากจะเชื่อเหลือจะเชื่อจริง
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
That was good. Give me more!
Your team has destroyed a tower.
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
Attack Abyssal Dragon. Holy Dragon has been defeated.
So familiar.
เหลือจะเชื่อจริงๆ
Tasty.
คิดว่ามันดีมากเลยนะสาวเอ็นรอแต่แบบต้องเล่นแบบทีมนิดนึงอ่ะ
You listen to me!
I need backup.
One bullet, two blasts!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
งะ
Double kill!
Come get some.
Shut down!
ใช่ว่ามันยืนตีได้เลยนะ
Double kill!
แต่จริงๆถ้า คิวเลนเกิดเยอะๆเราออกคิวเอาเดี๋ยวรอดันเดียวก็ได้นะเอาไว้สู้แบบพวกโคลงโคเลนได้ด้วย ใช้รูอะไรครับพี่ใช้ตีไวครับผมไว26นะ
Victory!
ใช่ครับผมเอรันดอร์ต้องแบบว่าใช้แบบ skill play นิดนึงแต่ถ้าเล่นเป็นแล้วอ่ะมันแบกง่ายมากครับผมง่ายแบบง่ายจริง เกมก็ไม่ได้แบบช่ำขนาดแบบสุดๆนะถ้าแบบช่ำสุดๆมันมีแบบเยอะอยู่ คนที่แบบขายเขาเรียกว่าอะไรขายวิญญาณนะเพื่อเอรันดอร์โอ้โหเจมไปเจอใน rank ประมาณ8-90 ดาวโอ้โหมันเล่นเอรันดอร์กันผิวแบบเฮีย